สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่งานพฤกษาตะวันออกนะครับครั้งที่สิบหกนะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับงานประกวดบอนไซนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับโอ้ถ้วยรางวัลสวยสดงดงามมากนะครับอยากได้ไปครอบครองเหมือนกันนะครับสักครั้งในชีวิตนี่ครับโอ้โหนี่ครับเหรียญรางวัลนะครับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะครับมีครบนะครับสวยงามมากนะครับแต่ละเหรียญนี้เหมือนเหรียญที่ระลึกที่แบบน่าเก็บมากครับ โอ้โหดูครับมาดูบอนไซในงานนะครับก็วันนี้ก็มีบอนไซมาร่วมงาน ก็เกือบหนึ่งร้อยต้นได้นะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับบอนไซก็สวยๆทั้งนั้นนะครับใหญ่ๆนะครับขนกันมาต่างต่างคนก็ต่างหวังว่าจะได้ถ้วยนี้ไปครอบครองนะครับบอนไซสวยๆใหญ่ๆเพียบเลยนะครับต้นไหนที่เรายังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับส่วน มาดูสนทะเลต้นนี้นะครับเป็นต้นหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับมันคลาสสิกนะครับคลาสสิกมากนะครับเป็นของพี่แซมนะครับพี่แซมระยองอ่าเป็นอีก สวนหนึ่งนะครับที่ผมอยากเข้าไปแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เข้าไปชมเลยนะครับนี่ เขาทำแบบโอ้โหดูครับแบบธรรมชาติมากนะครับดูธรรมชาติแล้วก็ทรงแต่ละต้นนี้คลาสสิกมากนะครับ นี่ตอนขนมานี่เขา save อย่างดีนะครับ save อย่างดีมีแค่มีอะไรหามมาเลยนะครับ ดูครับนี่เป็นสนทะเลที่คลาสสิกมากนะครับ สวยงามนะครับต้นนี้ก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับก็แต่ว่าก็หามสองคนได้นะครับแต่ว่าการขนย้ายค่อนข้างน่าจะต้องมืออาชีพจริงๆนะครับเพราะว่ากิ่งเขายาวนะครับกิ่งยื่นออกไปนะครับกระถางมีอยู่นิดเดียวเองนะครับนี่คือการทำสนทะเลที่ สุดยอดมากนะครับในกระถางบางๆอย่างนี้นะครับเล็กอย่างนี้มากนะครับมีดินอยู่นิดเดียวนะครับแต่ว่าก็เลี้ยงลำต้นเขาได้นี่คือพี่แซมนี่ก็ทำสนทะเลน่าจะเจ้าแรกๆเลยนะครับ สุดยอดมากครับสนทะเลนี่แถวนี้คือของพี่แซมทั้งหมดเลยนะครับ บอนไซบายแซมนะครับ นี่มาดู ต้นมะสังอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ เป็นมะสังที่สวยงามเหมือนกันนะครับเป็นมะสังที่ต้นใหญ่มากนะครับเป็นมะสังที่ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง แต่ก่อนบอนไซมะสังนี้เป็นอะไรที่ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็แพร่หลายแล้วนะครับ หลายสวนก็มีติดสวนไว้นะครับ แต่สวยๆงามๆก็ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ผมเคยเห็นเยอะๆก็มีสวนลุงจรัญนะครับที่ลุงจรัญนี่คือ น่าจะมีมะสัง ก่อหินที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยอยู่ตรงนั้นนะครับ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับที่แกแจ้งมานะครับที่เคยไปดูนะครับมีเยอะมากนะครับบอนไซมะสังที่ลุงจรัญทำไว้นะครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับมาดูเทียนทะเลนะครับเทียนทะเลไซส์จิ๋วๆ ก็ไม่จิ๋วนะครับเป็นไซส์กลางๆนะครับแต่ก็ยกคนเดียวได้สบายนะครับมีหลายต้นนะครับเทียนทะเลที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็มีหลายแบบหลายรูปทรงนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นเทียนทะเลก่อหิน อ่าสวยๆอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับดูหินเขาเกาะ อันนี้คือน่าจะเกาะนานมากแล้วนะครับ เกาะนานมากแล้ว ไม้ก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีติดดอกออกลูกด้วยนะครับ เม็ดเขาก็สามารถเอาไป อ่า เพาะต่อได้นะครับนี่ครับก็เอามาให้ชมนะครับ งานนี้ก็อยู่จัดขึ้นโดย พฤกษาตะวันออกนะครับนำทีมโดยอาจารย์วีนะครับ ก็ จัดงานเป็นประจำทุกปีนะครับ งานพฤกษาตะวันออกนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ